ต่อเนื่องแบบ non stop นะคะ เดี๋ยวเรามาฟังมุมผู้ก่อเหตุกันบ้างดีกว่านะคะ พอดีได้คลิปจากคนที่เขาเป็นแฟนกันนะคะ แล้วก็ก่อเหตุนะคะ อยู่ในลิฟต์นะคะ นักข่าวยิงคำถามนะคะ แต่ขออนุญาตไปเปิดหน้านะ ฟังแต่เสียงกัน อ่ะ นักข่าวก็ถามนะคะ ถามนิดเดียว ถามนิดเดียว
พอดีพี่คนนั้นเขาเมาครับเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับฮัลโหลครับ
อ่ะ
ก็คือเขาบอกว่า
เดี๋ยวอีกครั้งพี่
แล้วแล้ว
พอดีว่าพี่คนนั้นเขาเมานะคะ
เออตอนนี้ผมอยู่กับนักข่าว
หนูเป็นคนเห็นเหตุการณ์พี่เอาง่ายๆนะหนูเพิ่งเลิกงานจากเซเว่นใช่ไหมคะ
อืม
อ่ะ
ประมาณตีหนึ่งแล้วแฟนหนูจะแวะปั๊มบอกว่าน้ำมันหมด
อ่ะ
พอคราวนี้หนูเห็นผู้ชายคันหนึ่งอยู่ตรงนี้ก่อน
ให้ผมไปไหนล่ะครับ
กลายเป็นว่ามาปาดก็คือหนูไม่รู้ว่าใครแล้วสีดำตอนแรกไม่รู้ว่าเป็นพี่เป๊กผลิตโชค
ฮัลโหลครับให้ไปไหนล่ะครับ อยู่สอนอแล้วครับอยู่ตรงลิฟต์ครับกำลังจะขึ้นไปชั้นสาม
พี่เข้าใจไหมเราก็ไม่แล้วเราได้ยินเสียงกรี๊ดนึกว่าเป็นผู้หญิงตอนแรกเรายังไม่รู้เลยว่าใคร
ไม่ยังไม่ติด
แล้วเราด้วยความหวังดีอ่ะพี่กลัวแบบผัวเมียเขาทะเลาะกันหรือเปล่าแล้วกรี๊ดขนาดนั้นกลัวแต่เขาจะตายพี่
สายยังไม่ติดโอเคครับ
อืม
เข้าใจไหมหนูก็เลย
อืม
เดี๋ยวขอไปชั้นสามก่อน
โทรแจ้งตำรวจ
อืม
นะครับพี่
ใช่แล้วพอคราวนี้แจ้งปุ๊บเขาวิ่งมาเกาะหน้ารถลุงคนหนึ่งที่ว่ากำลังเข้าปั๊มมา
เดี๋ยวให้ประคำ
อ่า
ลุงเขาบอกเฮ้ยเฮ้ยหนุ่มลงลงลงเขาไม่รู้ไงว่าเป็นดาราศิลปินไอ้นี่ก็
อ่า อ่า คือตอนแรกเราไม่รู้ว่าเป็นพี่เป๊ก
เออผมไม่ได้ผมไม่ได้ตามเลยครับผมเห็น
ใช่ค่ะ
อ่า
ว่ามีเสียงกรี๊ดผมนึกว่าผู้หญิงกรี๊ดหรืออะไร
ใช่
อ่า
แต่เขามีปัญหากันหรือเปล่าผมก็เลยให้แฟนโทรแจ้งตำรวจ
อ่า
แล้วทีเนี้ยผมเห็นผู้ชายก็คือคนคนนั้นน่ะเขาเกาะรถกระบะ
อืม
หน้ารถกระบะมา
ใช่ค่ะ
อืม
แล้วพี่ลุงรถกระบะเขาก็เลยลงมาแบบเหมือนไล่พี่คนนั้นไปแล้วเหมือนพี่คนนั้นจะไปแต่เหมือนจะไปทำร้ายลุงรถกระบะ
ครับ
แล้วผมก็เลยเดินเข้าไปห้ามบอกพี่พี่อย่าไปทำลุงเขาอย่าไปทำลุงเขาแล้วทีเนี้ยเขาปี่วิ่งเข้ามาหาผมแทนแล้วทีนี้ผมเหมือนเขาเมาหรืออะไรไม่รู้เขาก็จะมาต่อยผมผมก็กันไปแล้วผมก็ชกเขาไปแล้วเขาก็ชกผมกลับมาแต่เขาไม่ยอมล้ม
อืม
ทีนี้เขายังปี่เขามีผมก็ตกใจแล้วผมก็เลยหยิบมีดอ่ะผมก็เลยชักออกมาฟาดไปทีหนึ่ง
อืม
ฟาดโดยไม่ได้ตั้งด้วยตอนนั้นแค่อยากให้เขาถอย
แล้วทีนี้หลังจากนั้นผมก็ ผมก็หยุดผมไม่ได้ซ้ำแล้วทีนี้ผมก็ไม่รู้จะเอาไงต่อผมก็เลยรอให้ตำรวจเขามา
ใช่
อืม
แล้ว
มารู้ตอนไหนว่าเป็นพี่เป๊กครับ
เออรู้ตอนคุณตำรวจมาถึงแล้วเพราะผมไม่ได้ตามดาราหรืออะไรเลยครับ
ใช่
อ่า
ตอนนั้นคือผมตกใจไม่ได้อยากให้เขาเจ็บหรืออะไรเลยเพราะตอนแรกผมนึกว่าเขาวิ่งหนีอะไรมาเพราะตอนแรกอ่ะ
อ่า
ใช่
ก่อนเขาจะเกาะรถกระบะมาผมเห็นผู้ชายวิ่งอยู่กลางถนน
อืม
แล้วเขาร้องไม่รู้เขาเป็นอะไรเขาวิ่งอยู่กลางถนนแล้วทีนี้เขาเกาะหน้ารถกระบะคุณลุงเขามาเลย
อืม
แล้วทีนี้ผมไปห้ามเหมือนเขาจะไปทำร้ายคุณลุงไม่รู้ว่าเขาเป็นอะไร
สรุปแล้วเราโดนต่อยก่อน
ใช่ค่ะ
ใช่ครับผมก็ป้องกันตัวแต่ว่าผมป้องกันตัวเกินกว่าเหตุจริงแต่ว่าผมไม่ตั้งใจให้เขาแบบถึงขั้นต้องบาดเจ็บอะไรขนาดนั้น
ครับ
คนที่ต่อยนี่เป็นพี่เป๊กเลยเหรอคะ
ใช่ค่ะพี่เป๊กต่อยหมัดออกมาก่อน
ใช่ครับแต่ผมไม่ผมไม่ผมไม่รู้จักเลยว่าเขาเป็นใคร
เออครั้งเดียวใช่ไหม
เขาต่อยผมแล้วเขาผมก็ต่อยคืนแต่ว่าเขาไม่ยอมล้มเขาก็วิ่งกูเข้ามาต่อตอนนั้นผมก็ไม่รู้จะจัดการยังไงผมว่าขอร้องอะครับพี่พี่
ครับ
เดี๋ยวผมขอให้ปากคำก่อนนะครับ
ตอนนี้รู้สึกผิดแล้วหรือว่าอยากจะขอโทษหรือว่าอยากจะพูดอะไรกับ
อะไรนะครับ
ขอโทษค่ะ
สังคม
อยากจะขอโทษพี่เป๊ก
อืม
ครับผม
ด้วยความที่เราก็ไม่รู้อะพี่
ผมไม่อยากให้เขาเจ็บอะไรขนาดนี้ตอนแรกผมนึกว่าใครมีเรื่องอะไรกันจะฆ่ากันหรือยังไง
ใช่
อืม
ผมก็เลยเออเออให้แฟนโทรแจ้งตำรวจแล้วทีนี้มันเกิดเขาเข้ามาในปั๊มพอดีผมก็แบบ
ใช่
ไม่มันเกิดเหตุแบบไม่ทันตั้งตัวครับ
ครับ
ครับ
มีดนี่เราพกไว้
ถามนิดเดียว
ถามนิดเดียวถามนิดเดียว
อ่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ตามนี้เลยค่ะ